คนน่ากินมาก อร่อยเลยทุกคนเมื่อกี้ยังแสบ รสชาติแกงเลียงจริงๆนะครับ ความเผ็ดมันจะอยู่ที่ กระชายกับพริกไทยนะครับขึ้นจากหม้อเมื่อกี้ชิมก่อน รสชาติก็พอนะฮะเพราะว่า มันห่อนครับทุกคนมันห่อนที่ แซ่บไหม สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse อยู่กับผมข้าวเจ้านะฮะวันนี้มาแล้วนะครับอยู่ในครัวอีกแล้วนะฮะหลังจากไป ละเหเล่ร่อนนะครับเปล่าครับไปเที่ยวกันมานะครับก็เหนื่อยหน่ายกันนิดนึงแล้วก็ กลับมานะครับคราวนี้นะฮะก็คืออยู่ในครัวนะครับอยากมาทำอาหารให้ทุกคนนะครับได้ลองเอาไปทำทานกันดูนะครับคือจริงๆนะครับหลายคนก็สอบถามกันเข้ามานะครับว่าช่องของเรานะครับก็คือทำมาเพื่ออะไรจริงๆคือทำมาเพื่อความบันเทิงโดยล้วนๆเลยฮะเอาตลกโปกฮาที่เราเป็นกัน2คนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคืออยากให้กำลังใจทุกคนนะครับเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือว่าเด่นที่สุดหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่คืออยากให้กำลังใจว่าเราสองคนเนี่ย เวลามีให้กันเนี่ยค่อนข้างน้อยมากทุกคนน้อยจริงๆน้อยแบบ น้อยเลยนะครับ <laughs> วันหนึ่งแบบ8ชั่วโมงหรือบางวันไม่ได้เจอกันเลยเนื่องจากว่าเวลาจะไม่ตรงกันนะครับก็อยากบอกทุกคนว่าถึงแม้ว่าเวลาไม่มีนะครับแต่เราสามารถส่งกำลังใจส่งความรักความรู้สึกดีๆให้กันและกันได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวให้กินพาไปท่องไปเที่ยวที่นู่นที่นั่นที่นี่หรือว่าบางครั้งเราก็แบบแอบแบบทำ challenge แข่งกันเฮ้ยไปซื้อของในเซเว่น100 บาทใครได้ของเยอะที่สุดนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้คือชีวิตจริงๆครับผมก็เลยอยากเอาชีวิตตัวเองนะครับเพื่ออย่างน้อยก็ ให้กับ เขาเรียกอะไรครับเหมือนเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยก็เอามาเผื่อแผ่กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับ500 Subscribe โหถือว่าได้เยอะมากๆนะครับคือเราสองคน ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับคลิปที่ผ่านมาหรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดเราพูดอะไรผิดหรือว่าทำอะไรผิดกิริยาอะไรที่ไม่เรียบร้อย ขออภัยจริงๆนะครับทุกคนเป็นคือบางครั้งคือแบบ เป็นชีวิตเราจริงๆเรียวจริงๆคือไม่ได้ตั้งใจนะครับก็คืออยากให้มันสนุกอยากให้มันแบบ ตลกโปกฮาบางทีไปแซวคนนั้นคนนี้หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเป็นแบบชีวิตจริงน้องๆจะรู้กันดีนะครับก็คือแต่เราจะไม่บูลลี่นะครับจะไม่บูลลี่ดังนั้นก็ถ้าทำอะไรผิดไปขออภัยจริงๆนะครับเราสองคนนะครับก็อยากกราบขออภัยไว้แล้วก็ขอบคุณ500 Subscribe ที่ผ่านมานะครับขอบคุณมากๆครับเราตั้งเป้าไปให้ถึง 1,000 Subscriber นะครับแล้วก็มาดูได้ครับก็คือคลิปของเรา ตลกโปกฮาบันเทิงสนุกสนานทำกับข้าวแบบกินจริงๆนะครับทำจริงๆสูตรจริงๆนะครับเพราะว่าผมชอบทำกับข้าวครับ ผมมีร้านอาหารนะครับดังนั้นในเรื่องของทำกับข้าวนี่สูตรเอาไปใช้เอาไปขายได้เลยนะครับทุกคนคือผมกลั่นกรองมาดีแล้วว่ามันน่าจะไปใช้แล้วเอาไปขายได้กับข้าวไม่มีอะไรตายตัวครับเอาไปดัดแปลงกันนะครับทำอาชีพต่ออาชีพนะครับสร้างชีวิตกันต่อไปแล้วผมกับน้องนะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับโหพูดกันมาเยอะแล้ววันนี้นะครับ ผมอยากมาทำนี่ครับแกงเลียงกุ้งสดนะครับไม่รู้เรียงหรือเลียงนะครับนะแต่น่าจะเป็นลอลิงนะครับแกงเลียงกุ้งสดนะครับคือเล่าอีกนิดนึงแล้วกันสมัยเด็กๆนะครับก็คือแม่จะทำแกงนี้ให้กินบ่อยมากแม่เป็นครูพ่อเป็นครูดังนั้นเวลาจะเจอลูกคือมีเช้ากับเย็นเท่านั้นถ้าลูกไปเรียนพิเศษก็คือเจอดึกทำกับข้าวทิ้งไว้กินข้าวเสร็จนอนแยกย้ายคือเวลาก็ไม่ค่อยเจอกันอยู่แล้วดังนั้นแม่จะทำอะไรที่เป็นหม้อๆทิ้งไว้ให้ลูกมาตักได้ทานกินเองได้เลยและสิ่งหนึ่งที่ผมยังจำรสมือแม่ได้ก็คือแกงเลียงครับแต่แกงเลียงสมัยก่อนของผมนะครับเป็นปลาทูครับทุกคนมันเป็นปลาฮะแล้วไม่ใช่ปลาแบบหาง่ายด้วยนะมันก็ต้องเป็นปลาทูนะครับปลาทูในตลาดนะครับเพราะว่าเราบ้านเราอยู่ในเมืองนะครับดังนั้นการจะไปตกปลาอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ได้ง่ายในสมัยก่อนนะครับมันไม่มีเบ็ดฝรั่งทุกคนเบ็ดฝรั่งเพิ่งเข้ามาไม่นาน ดังนั้นเราก็จะเอาปลาทูมาทอดแล้วก็ทำเป็นแกงเลียงออกมารับทานกันนะครับซึ่งแกงเลียงสมัยก่อนเนี่ยผมแอบเขาเรียกอะไรนะติดใจนิดนึงในสมัยก่อนใครเคยเรียนสรนไหมฮะรู้จักสรนไหมสร้างเสริม ลักษณะนิสัย <laughs> ให้ทำกับข้าวให้เย็บปักถักร้อยเราได้เรียนผมก็ได้เรียนทุกคนแล้ววันหนึ่งเขามีให้ทำแกงเลียงมาครับแกงเลียง ผมก็มีหน้าที่รับหน้าที่เอาวัตถุดิบไปก็คือปลานั่นเองนะฮะแต่ครูเขียนไว้แค่ว่าปลาทุกคนปลาทำแกงเลียง ผมใกล้คุณแม่เตรียมให้นะเพราะว่าสมัยนั้นก็คือน่าจะป.3 ป.4 ซึ่งเราคงยังแบบย่างปลาเองยังไม่เป็นนะสมัยนั้น มันก็ย่างเป็นแหละแต่เอาไว้ย่างไว้กินตัวเองอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเอามาทำส่งครูนะครับพอย่างเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาแม่ก็ยื่นให้ผมก็เอากลับมานะสมัยก่อนไม่มีกระป๋องด้วยนะมัดใส่ถุงมามาถึงโดนคุณครูบ่นทุกคนคือคุณแม่ทำเป็นเหมือนน้ำพริกแกงเลียงเขาเรียกอะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะคือมันเป็นเครื่องแกงเลียงที่ใส่ปลาในนั้นอยู่แล้ว คุณครูบอกว่าทำไมไม่เอาปลาเป็นชิ้นๆมาผมก็งงว่าอ้าว ทำไมล่ะ คุณครูบอกว่าแกงเลียงจริงๆอ่ะจะต้องไม่เอาปลาไปป่นเอาปลามันลอยต้มอยู่ข้างหน้าผมก็อ้าวเหรอฮะแต่ที่บ้านผมกินกันอย่างนี้ก็คือเอาปลาใส่ไปในเครื่องแกงเลย อะไรเงี้ยครูว่าไม่ใช่มันจะต้องเอามาลอยอย่างเงี้ยผมก็เลยโดนตัดคะแนนไป อันนั้นก็เป็นความทรงจำแกงเลียงของผมในสมัยเด็กๆนะครับไม่ใช่คุณครูผิดหรือว่าคุณแม่ผิดนะครับไม่ใช่อะไรเพียงแต่ว่าเข้าใจกันผิดนะครับก็คือ อาหารไม่ได้มันไม่มีตายตัวทุกคนบางคนบดบางคนป่นบางคน ใส่เป็นเนื้อมันแล้วแต่ทุกคนนะครับแล้วแต่พื้นถิ่นแล้วแต่พื้นฐานแล้วแต่วัฒนธรรมของสิ่งต่างๆนะและวันนี้นะครับผมจะทำแกงเลียงรสมือแม่นะครับสูตรอีสานใต้บุรีรัมย์ให้กับทุกคนได้เอาไปทำและนำไปรับประทานกันพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามี วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆแล้วจริงๆมันเป็นผักนะครับก็ผักซะส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้นะจะมีกุ้งนะครับอันนี้เป็นกุ้งสดเลยนะครับอันนี้จะเอาไว้ ที่ตัดหางออกนะครับเอาไว้ตำในเครื่องแกงเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปลวกก่อนนะครับแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งสดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลวกเสร็จน็อกน้ำแข็งนะครับแล้วก็เอาไปใส่โรยอยู่ในเอาไปต้มด้วยกันนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นกุ้งสดนะครับอันนี้ประมาณเกือบครึ่งโลนะครับอันนี้150 กรัมนะครับ โอเคแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องแกงแล้วครับก็จะมีหอมแดงนะครับหอมแดงนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น กระชายนะครับอันนี้กระชายนะครับนี่นะฮะกระชายก็ไม่เอาตรงนี้มันนะครับตัดเอาใช้แต่ตรงนี้ข้างบนนะครับทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวโรยหน้านะครับก็จะเป็น พริกจินดาแดงนะครับพริกจินดาแดงนะครับแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับใบแมงลักนะครับแมงลักนะทุกคนแมงลักนะฮะอันนี้ก็คือ จะเอาไว้โรยนะครับให้กลิ่นหอมนะครับอาหารอีสานต้องมีด้วยจ้านะครับจริงอาหารไทยก็มีนะต่อมาครับเป็นตำมะลึงนะฮะตำลึงนั่นเองนะฮะช่วงนี้หน้าฝนกำลังแบบยอดอ่อนๆเลยนะทุกคนน่าทานมากๆนี่นะฮะยอดอ่อนๆเลย น่าทานมากๆนะครับอันนี้ผักแล้วแต่ชอบนะผมไม่ได้กำหนดมาให้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้น้องไว้ทานนะตัวนี้นะครับช่วย มีวิตามินสูงนะครับแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับหน่อไม้ฝรั่งนะครับอันนี้ใครมีก็ใส่ได้เลยนะครับแต่จริงๆหลักๆแกงเลียงอยู่นี่ครับนี่เลยแกงเลียงหลักๆนะครับก็จะมีบวบเหลี่ยมนะครับแล้วก็ฟักทองนะครับฟักทองผมไม่เอาเยอะนะผมไม่อยากให้น้ำข้นผมอยากได้น้ำแบบใสๆใครชอบน้ำข้นๆก็ใส่ฟักทองเยอะหน่อยนะครับนะจริงๆข้นไม่ข้นก็อยู่ที่กุ้งที่เอาไปตำด้วยนะครับว่าเยอะน้อยแค่ไหนนะฮะต่อมาครับเป็นข้าวโพดอ่อนนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็มี4เห็ดนะครับเห็ดตรงนี้เลยนะครับ เห็ดที่ผมจะไปใส่ด้วยนะครับแต่จริงๆผักใส่อะไรก็ได้นะครับแต่ผักหลักๆก็คือที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะเห็ดก็มีเห็ดฟางนะครับเห็ดฟางเห็ดอันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะขอนขาวหรือเปล่านะฮะแล้วก็เห็ดออรินจินะครับ1 2 3 4 4อันนะฮะอันนี้ไม่รู้ชื่อใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำ เครื่องแกงสำหรับทำ แกงเลียงกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปกัน โอเคครับ มาปรุงกันเลยนะครับก็จะมีตอนนี้ต้มน้ำนะครับอันนี้ผมทำแบบ2 ลิตรนะครับทำหม้อใหญ่เลยนะครับใครจะทำให้มันเล็กลงกว่านั้นนะครับก็ลดสัดส่วนเอานะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเอากุ้งที่เราผ่าหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเอาลงไปลวกนะครับ ลวกก่อนเลย เตรียมนี้ไว้ด้วยนะครับเตรียมน้ำแข็งนะครับน้ำเย็นเอาไว้น็อก ลวกไว้นะครับจะได้เอาใส่ตอน ที่แกงเลียงใกล้จะเสร็จนะครับ ใครจะเพิ่มกุ้ง มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทำสะดวกเลยพอดีผมมีกุ้งในตู้เย็นเท่านี้พอดีเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ลวกกุ้งไว้แล้วนะครับยกขึ้นเลยนะฮะแล้วก็ นะครับ เอาใส่ น็อกน้ำแข็งไว้เลยนะครับกุ้งจะไม่เละนะทุกคน กุ้งจะเด้งๆ โอเค นี่นะครับ น็อกน้ำแข็งไว้ ตามด้วยกุ้งนะครับที่เราจะเอาไปตำเป็นเครื่องแกงนะครับใส่ลงไปเลย อันนี้ต้มจนสุกหน่อยนะครับ มากุ้งที่เราต้มไว้นะครับอันนี้คือเอาหางออกนะครับจะได้เอาไปตำนะครับกับเครื่องแกง รออีกนิดนึงนะครับ เจ๊น่าจะได้แล้วนะครับเอากุ้งขึ้นได้เลยนะครับกุ้งขึ้นใส่น้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปตำเครื่องแกงสำหรับแกงเลียงกันเลย หายไปไหนอีกตัวหนึ่งโอเค ใครใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับหรือใครจะใส่เป็นปลาทูนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยแต่ไม่ต้องเอาปลาทูมาลวกนะทุกคน ตามนี้ได้เลยนะฮะ หม้อนี้หรี่ไฟรอไว้ก่อนนะครับไปตำเครื่องแกงกัน โอเคครับเราตำพริกไทยแล้วนะครับต่อไปใส่กระชายที่ผมหั่นแว่นไว้แล้วนะครับ ตำเลย ใครมีครกหินนะครับใช้ครกหิน จะเร็วกว่านะจริงๆวันนี้ผมไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวรอไปเที่ยวอ่างศิลาก่อนนะฮะเดี๋ยวไปแวะซื้อ เสร็จแล้วนะครับใส่หอมแดงไปเลยนะครับ อันนี้ผมหั่นไปแล้วนะ นี่นะครับอันนี้เอาแค่พอหยาบนะครับ เดี๋ยวตำให้หยาบกว่านี้นะครับแล้วก็ใส่กุ้งเลยนะครับกุ้งที่เราลวกไว้นะครับ ขออนุญาตไปตำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคทุกคนตำมาได้สักพักแล้วต่อไปใส่กะปินะครับ กะปินะที่ผมใช้อันนี้นะ1ถ้าเป็น ครึ่งหนึ่งนะ 1,000 ก็ใช้ช้อนเดียวนะครับผมใช้2ช้อนนะทุกคน รีบปิดเลยฮะกะปิ ในบ้านด้วยนะฮะเดี๋ยวจะ ติดทนนานเหลือเกินกะปิ โอเค หอมมากๆทุกคน หอมฝุดๆนะฮะ นี่นะครับนี่ทุกคนเห็นไหม นี่เป็นเครื่องแกงเลียงนะครับ เห็นไหมทุกคน นี่นะครับเครื่องแกงเลียงพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำแกงเลียงกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้น้ำที่เราลวกกุ้งนะครับเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเลยนะฮะก็เป็นอันที่สุกยากหน่อยนะครับทั้ง3อันเลยนะครับเดี๋ยวใส่เลย นะครับชวบชวบ โอเค แล้วก็ปิดฝารอสุกนะครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ฟักทองบวบแล้วก็ข้าวโพดนะครับเริ่มสุกแล้วนะครับทุกคน นี่ อันนี้ผมอยากให้นิ่มกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าอยากให้น้องทานฟักทองนิ่มๆนะครับทุกคน แล้วก็บวกคือผมหั่นชิ้นไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าอยากให้พอดีคำนะครับดังนั้นก็ น่าจะสุกเร็วครับ ใครที่แบบเก็บไว้ทานหลายๆมื้อนะครับแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะฮะมันจะไม่เละมากนะครับ โอเคเดือดอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราใส่เห็ดได้เลย นี่นะฮะ เดือดอีกรอบนะครับเดี๋ยวผม ใส่เห็ด4อย่างของเรานี่ลงไปเลยนะครับจะได้สุกพร้อมๆกันเนาะ คือผมยังไม่ใส่เครื่องแกงนะครับเพราะว่าเครื่องแกงมันมีกุ้งอยู่นะฮะอยากให้กุ้งมันเด้งๆอยู่นะครับกุ้งที่เราตำลงไปนะฮะอันนั้นก็เดี๋ยวรอปรุงสุดท้ายนะครับต่อมาครับ หน่อไม้อังกฤษนะฮะหน่อไม้ฝรั่งอย่างเครื่องอังกฤษเลย โอเค ใส่เครื่องแกงแล้วนะครับต่อไป อย่าลืมเอาน้ำล้างครกนะทุกคนสูตรลับความอร่อย เป็นน้ำปลานะครับทุกคนน้ำปลานะฮะ นี้ตรงแล้ว16ช้อน ปกติถ้าเป็นคุณแม่สมัยก่อนก็จะมี อีกสูตรหนึ่งก็คือใส่ปลาร้านะทุกคนปลาร้าแซ่บๆนะ แต่แล้วแต่คุณชอบนะทุกคนแต่นี้สูตรแบบ ธรรมดากินแก้หวัดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะต่อไปเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดได้หมดเลยจ้ะนะ จริงๆผมจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะแต่สมัยก่อนไม่มีน้ำตาลมะพร้าวนะทุกคนบุรีรัมย์บอกมีได้จ้า มีก็แพงอ่ะทุกคนก็เลยคุณแม่ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะ แต่ปี๊บสมัยก่อนก็ไม่สีอย่างนี้นะ นี่เป็น ปี๊บปี๊บ <laughs> สีเหลืองเจ้า โอเคเดี๋ยวรอน้ำตาลละลายเสร็จเดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาชิมรสกันสักนิดหนึ่งนะฮะ อร่อย อร่อยแล้วทุกคนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มาสุดท้ายนะครับ เราชิมรสแล้วนะครับไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใส่กุ้งลงไป นะครับ ตามด้วยใบตำลึงใบตำลึงเดี๋ยวใส่สุดท้ายนะทุกคนเอาไว้ก่อนลืม เป็นเนี่ยฮะเอาไว้ตกแต่งสีสันนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ผมอยากให้สีมันสวยเฉยๆนะครับ แล้วตามด้วย ขาดไม่ได้เลยนะทุกคนแกงเลียงต้องมีใบแมงลัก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 นะรักทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอเดือดสุดท้ายใส่ใบตำลึงปิดไฟโจก คนข้างล่างเดี๋ยวติดหม้อนะ โอ้ทุกคนน่ากินมาก อร่อยเลยทุกคนเมื่อกี้ยังแสบ พริกไม่ต้องหั่นนะทุกคนเดี๋ยวเผ็ดนะ ทุกคนอันนี้คือรสชาติแกงเลียงจริงๆนะครับความเผ็ดมันจะอยู่ที่ กระชายกับพริกไทยนะครับ นะแล้วก็ พริกจินดานี่เป็นแค่สีสันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวรอเดือดก็ เราจะใส่ ตำลึงสุดท้ายก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะยกลงจากเตาแล้วนะครับใส่ใบตำลึงสุดท้ายแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟเลยนะครับปิดไฟเลย เรียบร้อยใครอยากได้นิ่มกว่านี้นะครับก็จัดการได้เลยนะครับโอเคฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเสร็จแล้วนะครับกับแกงเลียงนะครับเดี๋ยวรอน้องมาแล้วก็เอาไปทานได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับแกงเรียงเลียงเลียงเลียงเนี่ยฮะทุกคน น่าทานมากๆนะครับเอาไว้แก้หวัดด้วยนะฮะน้องมาพอดีนะฮะไปมาพอดีแล้วนะมาทันพอดีนะฮะ4 โมงเย็นนะครับชิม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  ชิมชิมชิมสวัสดีเป็นศาลพระภูมิอ่ะชิมด้วยแกงเลียงนะฮะไม่ต้องเอาผักก็ได้เอาแต่ มันร้อนมันร้อนทุกคนเพิ่งขึ้นจากหม้อเมื่อกี้อ่ะชิมก่อนรสชาติก็พอนะฮะเพราะว่า มันห่อนครับทุกคนมันห่อนแห้ง แซ่บไหม นะเหมือนของโรงพยาบาลไหม <laughs> ร้อนร้อนร้อน โฟกัสไหมไม่โฟกัสด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนนะแกงเลียงนะครับเป็นแกงหนึ่งนะครับที่ช่วยปกป้องหวัดได้ด้วยนะครับแล้วก็ซดร้อนๆนะครับใครเป็นหวัดก็ซดร้อนๆคล่องคอเป็นอย่างดีนะครับโอเคฮะวันนี้เราสองคนนะครับนำความสุขมาให้แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมเอาไปทำทานกันนะครับผมวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนนะครับไปให้ถึง 1,000 Subscriber ให้ได้นะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณ500กว่า sub นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายยูฮู